เกิดเป็นประเด็นร้อนแรงในเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อนายห้างโจนะครับผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ออกมาไลฟ์สดเดือดในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
พูดถึงช่อง YouTube นะครับผมบางช่องนะครับผมที่แอบอ้างชื่อโดยใช้ชื่อปลอมนะครับแบบว่าปลอมเป็นเขาอย่างเงี้ยไปใช้ชื่อเป็นมาประมาณว่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน
ค่ะ
Official
ค่ะก็คือสะกดไม่ได้เหมือนแท้100%
อ่า สะก ดไม่ตรง100%หรอกแต่ว่าพยายามจะ เขาเรียกว่าให้เหมือนที่สุด
ให้เหมือนที่สุด
ให้คนไปหลายๆคนเข้าใจผิด
ไม่ว่าจะเป็นรูปเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปแล้วก็ชื่อขึ้นต้นนะคะแล้วก็
อืม อือฮึ
สำหรับนะคะช่อง YouTube ปลอมนี้นะคะก็ทีแรกก็คิดว่าเป็นทางด้านแฟนคลับ
ครับ
FC เนาะที่ปลอมขึ้นมาแล้วกดติดตามหรือเปล่าไปพอดูก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมายไงบ่าวโจ้
อืม อือฮึ อื ม
แต่ว่านะคะสำหรับช่องเนี้ยดันไปสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายค่ะพี่น้องให้กับช่องจริง
อ่ะฮะ อืม
สร้างความเสียหายจากการที่ไปคอมเมนต์ใน
อือฮึ
ไลฟ์สดตามช่องอื่นๆช่องอื่นๆเลยนะพี่น้องช่องหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นช่องการเมืองก็ยังไปคอมเมนต์ไม่เว้นเลย
ครับ อืม แล้วใช้คำคอมเมนต์ในคำที่แบบว่าเป็นคำไม่ดีอ่ะ
คำลามกด้วย
เอ อ แล้วทีนี้คน หลายๆคนก็เข้าใจผิดสิเพราะว่าชื่อมันดันมาคล้ายกับชื่อจริงๆของ
เออ
พ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official ไงแล้วบอสโจก็เลยออกมาตอนแรกก็ขอเตือนภัยก่อนแล้วก็บอกว่าเตือนไว้ก่อนนะว่าหยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะแล้วก็ใครที่ไปเจอ
ค่ะ ค่ะ
ไปเห็นช่องนี้ไปคอมเมนต์ที่ไหนอ่ะให้แคปมาให้บอสโจได้เลย
ค่ะ อันนี้แล้วก็ต้องขอย้อนไปนะคะจากที่ทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยนะคะได้ลงคลิปนี้แล้วก็บอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะว่ามีช่องปลอมนะคะและตอนนี้ก็ได้แจ้งทางบอสโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้จัดการเพราะว่าทำให้ช่องจริงเนี่ยเกิดความเสียหายเพราะว่าพี่น้องคำว่าไลฟ์สดเนาะบางคนก็คือกำลังไลฟ์อยู่นะเราเห็นคอมเมนต์เข้าไปแล้วคือเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปกดดูไงว่าช่องจริงหรือช่องปลอมอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่ มันซูมดูไม่ได้
ก็อาจจะ ณตอนนั้นก็คือจะคิดไปเลยว่าเป็นช่องจริงหรือเปล่า
เห็นแวบๆเออเห็นแวบๆไง
เป็นช่องพ่อแม่อุ๋งอิงพ่อแม่อุ๋งอิงเป็นคนแบบนี้เหรอจังซี่นะพี่น้องแล้วอีกอย่างนะคะสำหรับพ่อแม่น้องอุ๋งอิงนะคะก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าคือพ่อกับแม่ไม่มีเวลาที่จะไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดขนาดนั้นแค่เวลาพักผ่อนก็น้อยแล้ว
อือหือ อืม อืม อืมอืมอืม
ทั้งอีกทางด้านพ่อเอกนะคะเพื่อนก็ได้ขับรถ
ครับ
พาน้องเดินสายงานตลอดแล้วก็แม่หน่อยค่ะก็คือไม่ได้ไปคอมเมนต์แน่นอนอยู่แล้วอันนี้เรื่องจริงแล้วพอไปส่องดู
อืม
เป็นนะคะช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามเพียงแค่30กว่าคนค่ะบาวโจ้ในช่วงนั้นเนาะแต่ตอนนี้ไม่รู้ใครเผลอไปติดตามเพิ่มขึ้นหรือยังหาไม่เจอแล้วแต่ว่าอาจจะนะคะเป็นที่เราติดตามช่องจริงมันก็เลยไม่เห็นช่องที่ปลอมแต่สำหรับแฟนคลับ
ใช่ หาแต่หาไม่เจอนะอืม ครับ
FC ค่ะพี่น้องที่บางคนนะคะไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องจริงๆเป็นบุคคลท่านอื่นหรือเป็นแฟนคลับหมอลำแล้วพอ
อืม
ไปเห็นช่องปลอมไปคอมเมนต์แบบนี้เขาจะมองว่าช่องจริงหรือเปล่า เราก็เป็นห่วงตรงนั้น
เขาอาจจะ เราก็จะออกมาพูดในวันนี้แหละมาพูดเพื่อให้รู้ว่าช่องนั้นคือช่องปลอมแล้วช่องจริงของคุณพ่อกับคุณแม่น่ะคือช่องนี้ช่องจริงๆอ่ะมีผู้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
150,000 คนอันนี้คือช่องจริง
ค่ะ
ช่องจริงเลยและมีแค่ช่องเดียว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีช่องอื่นช่องอื่นคือช่องปลอมถ้าเป็นช่องที่แบบชื่อคล้ายๆกันมานะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะทราบกันดีสำหรับกลุ่มที่ว่าติดตามอยู่ตลอดเนาะพี่น้องแต่สำหรับบางท่านบางคนก็อาจไม่ได้เอะใจไงบ่าวโจ้เห็นเดินมาก็เหมือนเป็น
ครับ เออ
ชื่อเดียวกันรูปภาพเดียวกันแต่คำท้ายเปลี่ยนเงี้ยเราก็มาเห็นอย่างเงี้ยเนาะบางไลฟ์สดเขาก็กำลังไลฟ์อยู่ไงแล้วมีโอกาสไปกดดูไง
ครับ เชื่อว่า เชื่อว่าเขาตั้งใจ
ตั้งใจสิ
เพราะว่าใช้ชื่อเหมือนจนแทบทุกตัวอักษรแต่แอบว่าเปลี่ยนแค่ตัว2ตัวเพื่อไม่ให้มันแบบว่า
ค่ะ
100% อ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าให้มันคนเข้าใจผิดได้ที่มากที่สุดเลย
หรือว่า เออ ค่ะ
คนคนนี้คือยังไงแต่ว่าทางบอสโจยมนินทร์นะครับผมก็ได้บอกแล้วแหละว่าตอนนี้ให้
ไม่นิ่งนอนใจ
ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ไม่ปล่อยผ่านด้วยไม่ขอปล่อยผ่านเพราะว่าเรื่องนี้ทำให้เกิดความเสียหายกับทางวงเองทางบอสโจทางน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทางพ่อหน่อยกับแม่พ่อเอกกับแม่หน่อยเองด้วย
ครอบครัว พ่อเอกแม่หน่อย เพราะว่าไม่นิ่งนอนใจครอบครัวลูกสาวโดนแบบนี้เพราะพ่อโจก็รักของเพื่อนนะพ่อโจนะคะรักน้องอุ๋งอิงเหมือนลูกแท้ๆเลยเห็นไหมเราก็จะได้เห็นพ่อโจนะคะเป็นห่วงน้องมากไม่ว่าจะเรื่องอะไรและสำหรับเรื่องนี้ก็คือถ้าถึงมือบอสโจแล้วนะคะบอสโจไม่ปล่อยผ่านค่ะเพราะว่าทางด้านบอสโจค่ะพี่น้องก็ได้ยกตัวอย่างมาตั้งแต่เรื่องของซอนุชเนาะที่โดนประเด็นเรื่องโกงเงินนี่แหละบ่าวโจแล้วก็
ใช่ อ่า ใช่ อืม อือหือ ครับ อ๋อ
คือที่จริงมันสามารถติดตามได้นะรวดเร็วอยู่แล้วล่ะสำหรับตำรวจที่ทำงานสายนี้
ครับ ตำรวจไซเบอร์มันเช็คได้สาวสีต่อให้เป็นช่องอวตารมันก็เช็คได้จริงมันตำรวจเขาเก่งสไตล์
ใช่ เช็คได้เช็คได้ เช็คได้ค่ะ เก่งๆแต่ว่าเพียงแต่เงินที่สูญไปอาจจะไม่ได้แต่เคสนี้ก็คือเรายังไม่ได้สูญเสียเงินแต่ชื่อเสียงมีไปแล้วแหละมีสูญเสียไปบ้างแล้วแหละสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเนาะแต่ก็อยากจะมาแจ้งในคลิปนี้ค่ะพี่น้องสำหรับช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิงนะคะไม่เคยที่จะไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดใคร่ค่ะแล้วก็จะลงคลิปในช่องของตัวเองตลอดแล้วก็หมั่นอัปเดตอยู่ตลอดแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมากถึง
อือหือ อืม ครับ ใช ครับ อือหือ ครับ
1.
150,000 คนนะครับ
ใช่ ค่ะก็ฝากติดตามสำหรับ
ใช่
FC นะคะที่ยังไม่ทราบหรือใครที่ทราบแล้วก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันเนาะบ่าวโจ้ถ้าเห็นช่องปลอมอย่างเงี้ยหรือว่าช่องปลอมที่อาจจะเกิดใหม่หรืออะไรเงี้ยก็ฝากเป็นหูเป็นตาด้วยละกัน
อืม คืออย่างนี้ อืม ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้องอุ๋งอิงดังไง
ใช่ใช่
พอน้องดังน้องมีกระแสแล้วคนที่ไม่หวังดีนะครับเขาจะฉวยโอกาสเอาช่วงนี้แหละเอาไปทำมาหากินหรือเอาไปเป็นปลอมแปลงเป็นน้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ยังเคยเห็นมาใช่ไหมที่เขาออกมาเตือนภัยเรื่อง
Facebook
Facebook ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
เออ
Facebook ปลอมอ่ะ
มี แล้วมียอดผู้ติดตามเยอะด้วยนะ
ถ้า เยอะเอาอย่างนี้คือเขาตั้งใจให้คนเข้าใจผิดเลยแหละถ้าสมมุติว่า เขาจะบอกว่าเป็น FC อุ๋งอิงอะไรเงี้ย คนก็ยังเข้าใจว่าอ๋อโอเค
ค่ะ
เป็นช่องของ FC เป็นเพจของ
ค่ะ
FC เป็นเฟซของ FC แต่นี่คุณใช้ชื่ออุ๋งอิงอะไรอย่างเงี้ยเลยเออ
ค่ะ เต็มเต็มเลยนะ
คนก็เข้าใจผิดอันนั้นก็มีจนบอสโจได้ออกมาเตือนแล้วก็ออกมาเตือนภัยเนาะว่ามันมีเฟซปลอมระบาดอยู่เฟซปลอม
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
มีค่ะแล้วก็ในช่วงแรกนะคะยอมรับได้ว่าช่องปลอมนี่ก็คือผู้ติดตามเยอะกว่าช่องจริงเพจจริงของน้องอีก
อืม ใช่ อืม อือฮึ ใช่
ณตอนนี้ก็ยังเยอะกว่าเพจจริงของน้องนะคะเนื่องจากว่าเขาเปิดมาก่อนไงแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นถึงความเสียหายอะไรแต่ถ้าเกิดความเสียหายเมื่อไหร่ปั๊บช่องนี้ก็จะถูกดำเนินการแน่นอนเพราะว่าทางด้านนะคะทางด้านบอสโจก็คือไม่ปล่อยผ่านสำหรับ
อืม
ใครนะคะที่พยายามจะปลอมแปลงนะคะใครที่จะพยายามสร้าง
อืม
สิ่งไม่ดีให้เกิดเข้ามากระแสเข้ามาในเกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิงแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทางด้านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์กันหน่อยเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อือฮึ อืม เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ
สมมติกดเข้าไปหาใน Facebook นะ ดูนะ พิมพ์คำว่าอุงอิงอ่ะ ถ้าบอกว่าเป็นเพจอ่ะ มีประมาณ10กว่าเพจ20เพจ
เออ
อันเนี้ยเพจจริง โอ้ไม่ใช่ อันนี้
เพจจริงไหนขอดูรูปหน่อยค่ะ
ไม่ผู้ติดตาม1,700 มัน
ไม่ค่ะเพจจริงประมาณ 2-3 หมื่น
ไม่เพจจริง 2-3 หมื่นสาวสีนี่ อันนี้เพจจริง 51,000
ค่ะ 50,000แล้ว
เอาคุณผู้ชมดูนะ คุณผู้ชมดูอันนี้นะใช้รูปเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
อันนี้คือเพจจริงนะ เพจจริงอ่ะ ชื่อว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียว มีผู้ติดตาม 51,000 คน
ค่ะ
แล้วมันมีอีกเพจหนึ่งสร้างขึ้นมาใหม่อีก ชื่อเดียวกันเลยสาวสีอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียว
ค่ะ แต่ 1,700 แต่1,700ใช่ไหม
แต่ผู้ติดตาม 1,700เอาเข้าไปดูสิ
อ่ะเข้าไปดูดี
เนี่ย อันนี้คือเพจปลอมนะ
เพจปลอม
เนี่ยเห็นไหม คือเขาตั้งใจแม้กระทั่งว่าเอาตรงหน้าปกให้เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลย
จริง ๆ อันเนี้ยมีผู้ติดตาม 1,700เห็นไหม โอ้โห คนนี้พยายามสูงจริงเนาะ
นี่เธอที่บ่าวโจ้ดูข่าววันนั้นไงค่ะก็คือ
ความพยายามเนาะ หน้าปกเดียวกันด้วย
นั่นแหละ
โอ้โห ดูสิ
ที่ว่าเป่า กันความเสียหายจาก Facebook ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้ที่ว่าเหมือนทาง
อืม
อะไรนะสักอย่างที่เขาจะยื่นขอผิด Facebook ใช่ไหมเพราะว่า
อ๋อ
มันเกิดความเสียหายเนื่องจากมีมิจฉาชีพอะไรเงี้ยมีการหลอกลวงมีการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำให้มีการสูญเสียเงินนะครับผม
เสียเงิน ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนคือมีผู้เสียหายมาก
อื
คือรวมๆค่าเสียหายก็ปีเป็นหมื่นล้านบาท
ม อืมก็คือทางด้านผู้นำทางด้านนี้แหละเนาะที่เขากำลังดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะก็มันเป็นโดยรวมนะองค์รวมนะที่เรายกตัวอย่างมาแต่ว่าอันนี้มันคือจากที่เราเห็นหลักๆเลยก็แบบนี้แหละก็การที่ปลอมแปลง Facebook นะคะจากแต่ก่อนนี่ก็ที่ปลอมเฟซน้องอิงขึ้นมาก็เพื่อจะหารายได้จากการโอนมาลัยน้ำใจ
ถือว่าเยอะมาก อือฮึ อืม เออ ใช่ใช่ อือฮึ อืม
เราก็เห็นอยู่
ระวังระวังต้องระวัง
ระวังระวังจริง
ในคลิปนี้อะเราอยากจะออกมาเตือนภัยเลยนะครับเตือนภัยในโลกออนไลน์โลกไซเบอร์หรือว่าในโซเชียลทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะมากมาในทุกรูปแบบบางทีอาจจะมาในรูปแบบของแฟนคลับ FC อย่างนี้ก็ได้แต่ไม่ใช่ FC ตัวจริงนะอันนี้ไม่ได้ว่า FC นะเพราะว่า FC ตัวจริงอ่ะน่ารักอยู่แล้ว
ค่ะ น่ารักน่ารัก
แต่คุณปลอมตัวเข้ามาเป็น FC เข้ามาอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของเขาก็มีบางคนใช่ไหมก็มาทำแบบว่าจะมาเรียรายให้เขาโอนเงินบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็มีเยอะแยะ
อ่า มี อ่าค่ะมีเยอะแยะ
แล้วอีกอย่างก็ มาเปิดเพจปลอมหรือว่าเป็นช่องปลอมแล้วใช้ชื่อเลียนแบบเขาแทบทุกตัวอักษรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดให้คนหรือว่าแฟนคลับทั่วไปเข้าใจผิด
ค่ะ ค่ะ ใช่
ว่าเป็นช่องของน้องหรือว่าเพจของน้องจริงๆ
ค่ะ ไม่นำไปสร้างรายได้แต่นำไปปั่นป่วนในคอมเมนต์ในไลฟ์สดช่องของคนอื่นมันก็ทำ
มันเยอะนะ
ใช่มันก็ทำให้เกิดความเสียหายกับช่องจริง
ทำไงอ่ะ มันยื่นปิดได้ไหมยื่นขอปิดได้ไหมวะ
เราก็รายงานได้นะคะสำหรับ FC นะคะค่ะที่เห็นก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันเราเชื่อว่า
กดรายงานใช่ไหม ครับ
FC ของน้องอ่ะเยอะอยู่แล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าช่องจริงคือช่องไหนแต่ก็ถ้าเห็นช่องปลอมก็อย่าปล่อยผ่านแล้วกันเนาะเรา
ครับ ใครเห็นก็คือส่งไปให้แฮปแล้วก็ส่งไปให้บอสโจได้เลยเนาะเพราะบอสโจก็บอกแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอสโจเคยพูดได้พูดไว้ในคลิปน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คลิปที่ในไลฟ์สดเมื่อวานนี้บอกว่า
ค่ะ
จริงๆมันน่าจะมีพวกทำยูทูบเบอร์หรือว่า ทำเพจทำ Facebook เงี้ย
ค่ะ
น่าจะมีให้สอบเหมือนคล้ายๆใบขับขี่นะสาวสี
อ่าอ่า
จริงๆมันน่าจะมีการยืนยันตัวตนมากกว่านี้
บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่อย่าง Facebook เหมือนกัน
เออ
Facebook ใครก็เปิดได้อวตารได้หมดจริงๆ
เออ
Facebook ควรให้สแกนหน้าเหมือนแอปธนาคารเลยนะ
เออเออน่าจะอย่างนั้น
สแกนหน้ามีให้มีได้คนละ1-2เฟซเท่านั้น
อ่า
แล้วคุณก็ต้องเป็นตัวตนจริงใช้รูป
ค่ะ ให้รูปจริงๆอ่าเนาะ
จริงๆไม่ให้ใช้รูปอวตารไม่ให้ใช้รูปดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้าไม่ให้ใช้
เออไม่ใช้
สแกนบัตรประชาชนสแกนหน้าเลยถึงจะเปิดได้อย่างนี้ควรมีอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วก็ถ้าใครสำหรับใครที่ตอนนี้มีหลายเฟซอยู่แล้วก็คือต้องมีระบบให้ยื่นมาให้ระบบให้มายืนยันตัวตนถ้าคุณไม่มีการยืนยันตัวตนเข้าไปก็คือเฟซนั้นให้ปิดไปเลยอย่างนี้เนาะจากระบบน่าจะมีเนาะ
ยืนยันตัวตนใช่ ใช่ เนาะเหมือนแอปธนาคารอ่ะ
เออ ค่ะ
บางทีให้ยืนสแกนหน้าแบบว่า
แต่ตัวจริงก็ยังไม่ผ่านเลยนะ
อัปเดตใหม่ ตัวจริงก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน
ถ้าใครไปทำคิ้วทำอะไร
มีแอปธนาคารเหมือนกันบาง
ถ้าใครไปสักคิ้วสักอะไรมาไม่ผ่านนะจริงๆเพราะว่า
งงเหมือนกัน ขยับเข้ามาใกล้อีกขยับออกไปอีกใกล้อีกก็บ่ผ่านจักเถื่อก็งงเหมือนกันจนแบบบางทีโทรไปวีธนาคารก็มี
จับ เออ ค่ะ
โอเคครับผมก็มาพูดถึงเนาะขอเตือนภัยแล้วกันขอเตือนภัยไว้ก่อนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากช่องจริงไว้แล้วการเพจจริงไว้แล้วก็เพจปลอมอันไหนที่ผู้ติดตามยังน้อยๆอยู่อ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้เขาปิดไปได้เนาะในเมื่อมันปลอมเข้ามาเรื่อยๆแทรกเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะแต่ก็ อืม
ถึงขนาดอย่างเพจเมื่อกี้
ค่ะ
ถึงขนาดใช้ชื่อเดียวกัน
รูปภาพ
รูปภาพ หลักเดียวกันหน้าปกเดียวกันเลยคือมันทุกอย่างแล้วคุณเอาขนาดนี้เลยเหรอความพยายามสูงจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าไปพยายามในด้านที่
ทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่าไหม
สุจริตอาจจะได้ดีกว่านี้เนาะ
ทำมาหากินอย่างสุจริตดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ใช้ตัวตนของเราจริงๆก็ได้ไปเปิด Facebook
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเราเป็นแฟนคลับเขาเราก็สนับสนุนผลงานของเขาแค่นั้นเอง
ค่ะ
เอ้า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางด้านพ่อแม่น้องอุ๋งอิงครอบครัวน้องอุ๋งอิงแล้วก็อุ๋งอิงแล้วก็ทางด้านบอสโจยมนินทร์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยค่ะ
เมื่อยแล้ว ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ความดังก็เป็นธรรมดาเนาะที่จะอาจจะมีมารมาผจญบ้างแต่ก็เชื่อว่า FC แฟนคลับทุกท่านจะช่วยกันผลักดันเรื่องนี้แล้วก็ผ่านมันไปได้ค่ะ
ใช่โอ้ ครับผมมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับ
แมนค่ะแมนแมนแมนค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีเมืองเลยค่ะ
ไปครับ บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ